สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ โอ้โห ป๊าด อยากได้จังเลยย่าอยากเอาไปปลูกที่นาเรา โอ้โห
แก้วขมิ้น
อยากเอาไปปลูกที่นาเราจังเลยย่า โอ้อยากได้แบบนี้เนาะ ดกจังเลย เอ้า มีน้องหมู มีน้องหมูน่ารักน่ารัก ป๊าด FC เอ้ยดูสิ มะม่วงนะแต่ละต้นเนาะเป็นตาอ่อนซ่อน เอ้ามะม่วงอันนี้เขาเอิ้นมะม่วงหยังมะม่วงแก้มแดงบ่ ป๊าดมะม่วงอึ่ง เนาะมะม่วงอึ่ง โห แม่ดามาตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่เนาะ ยังไม่ได้มาอีกนะคะ โอ้โหมะม่วง สุดยอดเลยนะ มะม่วงทำไมมันดกดก ดกมาก ประกอบอะไรเนาะ เนาะ ไหนไข่เจียว
ไข่เจียวไปไหนแล้วไข่เจียว
อยู่ทางนู้นบ่เห็นอยู่ โอ้โห เอ้าน้องๆ
นั่นไงไข่เจียวนั่นไงนั่นไงไข่เจียวก็เป็นพี่
จ่าฝูงเลยนะสีดำนะ
สีดำนั่นบ่
สีดำนั่นแหละ
ไอ้จ่าฝูง
โอ้โห
ก็เป็นพี่เป็น หัวหน้ากลุ่ม
จ่าฝูงก็เรียกจ่า
ไข่
ชื่ออะไรเนาะทำไมน่ารักจังเลย โอ้โหมีเป็ดด้วย เป็ดเล่นน้ำ โหเป็ด โอ้โห ธรรมชาติจริงๆนะ บ้านคุณยุพินนี้ธรรมชาติจริงๆนะคะมีทั้งเป็ดมีทั้งไก่มีทั้งน้องหมูนะคะ โอ้โห แม่ดาสนใจมะม่วงค่ะมันดกมากๆเลยนะคะต้นเล็กๆเพิ่งจะปลูกนะคะนี่ ดกจน ได้ค้ำ ดกอีหลี ดกจริงๆนะนี่ ดกมากเลย นี่มะม่วงลูกใหญ่เนาะ ต้นไม้อีกเยอะเลยนะคะที่จะเอามาปลูกเนาะโอ้บ่อนี้น้ำเขียวนะคะปลาโอ้โหฝูงปลานะคะ นั่นไง น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยนู่นไง แล้วก็มีเรือนั่งเล่นด้วยนะคะนี่ มีเรือนั่งเล่นอู้ยน้ำนะ แล้วก็มีเป็ดลอยน้ำด้วยนะคะนี่แล้วก็มีลูกเป็ดนะคะ ปลาไหม มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
บ่
มาด้วยค่ะลุง
อ๋อผู้น่ะเป็ดไล่ทุ่งจะไหวบ่ผู้400ตัวพุ่น
เฮาบ่มีสาน้ำ
ตามมาตั้งแนวน้ำลงอยู่
โอ้โหมาใหม่ๆตอนนี้ไม่ได้กินตอนนี้ได้กินแล้ว
เริ่มได้กินแล้วใช่ไหม
ยาดมเต็มมือ
เอาอะไรมากินหน่อยแล้วอร่อยๆหน่อย
มีเสียมอีกบ่แม่มีเสียมอีกบ่มาซอยกันกวาดลง
เจ้าเลยที่ใจว่า
หาเสียมมาให้แน่
ข้าวเลย
เสียมน้อยๆขยันก็ได้เอามาซอยกัน
ป้าวันนี้กับ
เหรอ โอ้เอาลงไปใส่หัน
เออเสียวไปถมอันนั้นนะ ไปหาเสียมมาให้แหน่มุข่อยสิซอยกันเกียร์มันก็สิได้แล้วไว้
ต้องเสียบทั้งจกเลย
เออเสียมขยันก็ได้เสียมเสียหยาเฮาน่ะนะ
เสียมขยันเขาเรียกเสียมขยันนะทูนะ เสียมเบาๆนะเสียมขยัน
ความจริงเราก็มาเสีย
ไหน
คือเดียวอยู่บ่
เสียมจกนี่แหละเขาเสียมจก เสียมเสียมขยันเสียมขี้ข้าน
มาเสียมจกอยู่เขาเสียมนั่นเสียมขยันเนาะ
ก็ให้มีได้หูจักเลยจักคนเลยขี้ข้านขยันจับแล้วแม่นขยันรถเสียมนะ อ่านกันวางแล้วขี้ข้านรถนะฮะ
เบิ่งจะเบิ่งคนนางเว้าเลยจ้ะอ้าว ไปเถอะของบางบาง
ข้านเอาตุ้มขี้หมูนั่น เอาบ้างขี้หมูที่เห็นน่ะ
โอ้ มันฮ้อนเนาะ
ของหน้าเปิดเป็นกวนอะไรของหน้าของหน้าเพื่อนนะไป ผมมาหน้าของหน้าเพื่อนคุณเลย ตอนล่างมีลงมาเออ ภาษาทำหัวแม็ก ไม่ได้หายบอก
แล้วก็แม่เอาตักผ้าด้วยเดี๋ยวมึงเอาจกไปเลย ยก ไม่ต้องแล้วเนี่ยจะมึงเอาด้านนะ
หาที่แล้ว
เกียด เกียดได้มันก็ได้มันเกียดมันจะ เอานี่ให้มันโกยังโกได้เหรอ
ถ้าเอาไม่เห็นจะไปกับคนออก ไปที่ป่าเขา ผมเดี๋ยวขยันก็ไม่ได้มาเลยครับ
คนที่เสียมขยันมากมัน จะเสียมขยันมากแล้ว
เห็นเลยเพราะว่า การประสานมันได้ก็ต้องผมไปแล้วแล้วแล้ว โอ้ยโทรศัพท์ภาษาไม่มีเรื่องเลยโทรศัพท์ไปมีรับเลย เอา เอารถอยู่กับเขาอยู่นะจ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออโทรศัพท์แกก็มีรับ เออ เราต้องให้ขายขาย ขายขาย คนมากันครับ เอามานะเฮ็ดลิ้นกันเฮ็ดนะครับตอกปูนลงหน่อยผมมีเลยครับ เดี๋ยวคอยกับเมื่อเวลาจะมาตลอดเมื่อแล้ว ฮัลโหล ถึงบ่ ว่าเฮ็ดลิ้นแต่ก็เฮ็ดลิ้นแต่ก็เฮ็ด10 เซนน่ะนะวัดระยะมันได้80 เซนนั่นบ่ล่ะเอาความลึกน่ะ80 เซนต้องการไปแล้วมันคือเอาเฮ็ดน่ะ แล้วการผสมหิน ตัวไหนบ่ได้ ฮะ อันนะ87 87เส้นคุณถุงเจ้าเขาเห็นเมื่อกี้นี่นะ ลุงของเจ้าอยู่ข้างบ่อนะมันเม็ดกับเม็ด ครับเอาละพี่ก็ กระเฮ็ดครับ ฮะ จ้าจ้าเดี๋ยวตามไปครับ ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่หน้าองค์ปูนะเด้อรถไปไกลเลย เอารถเข็นเขาหน่อยดิรถเข็นเขาดิ รถเข็นซ้ายอยู่ข้างร้านเตี๋ยวสมพรปากนะดิ รถเข็นดำเป็นบอลรถเข็นดำอยู่หน้าร้านเตี๋ยวสมพรปากนะครับมันเป็นสีเงิน สองล้อนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมตามไปครับ จ้าจ้าจ้า เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า ทำกับพี่แอนกับเสือกับผู้เดี๋ยวรอ โอ้ย เดี๋ยวเขาเข้าร่มแล้ว หอบขึ้นมาเลยนะ อย่าชี้รับแปดแปดเลย
เอาไปใช้สองคนพูดเก็บ
ปล่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
คนทำเก็บไว้กัน
สวัสดีค่ะลุงเต่า
เห็นลุงพลทำอะไรกันบอกโอ้ทำไมทำดีจังเลย
นี่นะคะลุงเต่า สวนน่าอยู่เนาะมีทุกอย่าง สวนน่าอยู่มีทุกอย่าง
บอกว่าไงกอไผ่บอก กอไผ่เก่า
แถบนี้ก็จะเป็นบ้านน้องๆนะคะ เป็นบ้านน้อง น้องเป็ดน้องไก่น้องหมูนะคะ นี่ โอ้เป็นบ้านที่แบบว่า เล็กๆ เอ้า คิดว่าไม่มี นอนอย่างสบายมันร้อนเนาะโอ้โหอันนี้ใหญ่มากเลย นี่ตัวใหญ่ อันนี้โอ้เป็นบ้านอะไร เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะเอ้ามีดินผสมแล้วนี่ ดูซิว่าทางนี้ มีบ้านอะไรบ้าง อ๋ออันนี้เป็นบ้าน น้องเป็ดน้องไก่ โอ้โหนี่ไง ร่มไม้ร่มรื่น โอ้ จัดได้สวยเลยเนาะ น่าอยู่มากเลยค่ะ บ้านป้ายุพินกับบ้านลุงเต่านะคะขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นบุญนะคะได้มาเห็นนะคะ ได้มาตั้งแต่วันขึ้นบ้านใหม่เนาะแล้วก็ มาครั้งที่สองก็คือวันนี้แหละค่ะพอดีลุงช่างมาก็เลยมา เห็นมะม่วงนะคะโอ้ยมะม่วงนี้สุดยอดเลยนะคะดกทุกต้นต้นเล็กๆนะคะต้นเล็กๆดกทุกต้นเลย